แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ะ
ผมบุชเลอชานเชฟหน้าโหดโหมดคิตตี้
อืม
ผมป๊อปปี้ครับ หลงทางให้ไปบ้านร้าง แต่ถ้าหลงรักเนี่ยต้องไปบ้านคุณได้ไหมครับ
เฮ้ย
เอ๊ะงงๆเหมือนกันนะ
น้ำฝนพัชรินค่ะยืนหนึ่งเรื่องความสวยในรายการนี้ พวกเราแซ่บพาซ่
แซ่บพาซ่
พาซ่
า
า
า
ศูนย์รวมความสุข
สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
มา
นี่คอนเซปต์ใหม่ของเราใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นสโลแกนรายการเรา
อ๋อโอ้โหดีขนาดนี้
ใช่ใช่
หูฝนดูดิมีผักน่าทานอ่ะมาอยู่ในห้องส่งเราแล้วนะครับ
ในรายการ
แล้วจะมาที่งานงานเดียวเนี่ยใครอยากไปชมนะครับ
ไปได้เลยค่ะงานนี้เลย
ไปได้เลยครับ
ไทยแซ่บ
จัดเต็ม ผักผลไม้ปลอดสารพิษสดใหม่ ส่งตรงจากฟาร์ม ในงาน The Farm 2020 พบกับฟาร์มโซนต่างๆ ที่คัดสรรสิ่งดีๆ มาให้เลือกช็อป ไม่ว่าจะเป็นผลไม้เกรดพรีเมียมจากเกษตรกรไทย ผลไม้ตามฤดูกาล ผลไม้นำเข้าหลากหลายสายพันธุ์ นอกจากนี้ยังมีเมนู signature ประจำงานให้ได้ลิ้มลอง ทั้งพิซซ่าเวียดนาม น้ำอ้อยคั้นสด มินิสลัดซีซ่าอกไก่ มินิสลัดปูอัดซีฟู้ด วันนี้ยกของดีมีคุณภาพมาไว้ในรายการแล้วค่ะ
วันนี้เราอยู่กับคุณจักรพันธ์อมรสมบูรณ์ศักดิ์ค่ะผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครั
ับ สวัสดีครับ
บ
โอ้ขออนุญาตนะครับเรียกพี่แจ็คนะครับผม
ครับผม
ได้เลยครับ
อยากรู้ว่างาน The Farm 2020 เนี่ยพี่แจ็คคือผมเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลย ถ้าผมไปเนี่ยผมจะได้อะไรบ้างครับ
คือขอเกริ่นสั้นๆว่าจริงๆจากสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยครับทำให้วิถีชีวิตด้านสุขภาพของคนไทยเปลี่ยนไป
ค่ะ
คนหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้น
ใช
นะครับ
่ค่ะ
ใช่เลย
นอกเหนือจากการออกกำลังกายทานอาหารเสริมแล้วเนี่ยแน่นอนอาหารต่างๆเนี่ยสำคัญมาก
ครับผม
นะครับ ก็เป็นที่มาที่ทาง CPN นะครับได้ร่วมงานกับทางเจียไตครับ
ค่ะ
ครับ
จัดงาน The Farm ขึ้นมานะครับเรารวบรวมผลิตภัณฑ์ทั้งสดและแปรรูปจากฟาร์มคุณภาพทั่วไทย
ว้าว
โอ้โห
มาไว้ที่งาน The Farm งานเดียว
ครับ
นะครับผม
งั้นอยากรู้แล้วค่ะว่าไปงานนี้ห้ามพลาดอะไรบ้างคะ
ห้ามพลาดนะฮะโอเคงั้นเดี๋ยวไล่ไปเลยทีละ
ได้ค่ะ
มาครับมาเลยครับ
อย่างนะฮะ
เลยฮะ
ด้านนี้นะครับจะเป็น LED Farm
ค่ะ
ครับผม
นะครับผมจริงๆเนี่ยต้องน่าจะเคยได้ยินเรื่องของผักเคล
ค่ะ
ผักเคล
ครับผักเคลเนี่ยมีฉายาเขาคือราชินีแห่งผักใบเขียว
อ๋
ว้า
นะฮะ
อ
ว
คนคิดอะไรไม่ออกเนี่ยทานแค่ผักเคลเนี่ยคุณประโยชน์มหาศาลช่วยแทบทุกเรื่องเลยนะครับ
ครับผม
แล้วเรื่องรสชาติเขาเป็นไงคะ
แต่ว่า รสชาติเนี่ยจะมีเหม็นเขียวนิดนึงมันจะทานยากหน่อย
ครับผม
แต่ว่าแบรนด์นี้นะฮะเอามาปรุงนะครับผ่านด้วยสูตรผลไม้นะฮะก็ทำให้ทานง่ายขึ้นเรียกว่าสมู
ค่ะ โอโอ
ขออนุญาตนะครับ
ทตี้เคล
โอโอไม่ค่อยเชื่อ
นะฮะ
เอ้
เพราะว่า
เฮ้ยฝน
ยพี่ฝน
ฝนเป็นคนไม่ค่อยทานผัก
ต้องลองนะครับ
ต้องลองแล้วล่ะครับ
พี่แจ็คพูดขนาดนี้ ขวดเดียวเอาอยู่
ลองเลยไหม
พี่ฝน
ต้องลอง
ลองเลยดี
ลองเลย
สักนิดนึงครับ
อืม
กว่าได้
ไม่เหม็นเขียวแน่นอน
ฝนขอลอง
ตัวนี้มันปรุงแล้วมันมีแอปเปิลมี pineapple
อ
ใช่
นะครับ
าลองดูลองดู
ใช่ครับ
ลองดูนะ
โอ้ย
โอ้โฮโอ้โฮเข้มข้นมากค่ะพี่แจ๊คค่ะ
โอ้ย
อืม
ลองดูฮะ
อืม
เป็นไงครับ
เป็นไงครับพี่ฝนฮะ
อืม ไม่เห็นรู้สึกว่ามันขมหรือเหม็นเขียว
ไม่รู้สึกใช่
ไม่รู้สึกเลยใช่
เลย
ใช่
คืออร่อย
ไหม
ใช่
มากค่ะคุณผู้ชม
ครับผม
ถ้าเหม็นเขียวมีอย่างเดียวฮะผมเพิ่งตัดผมมาฮะ
ทานง่ายมาก
อุ๊ย <chuckles> อร่อยอร่อย
แต่ว่าในผักนี้ไม่มีผมบอกเลย
อร่อยมากค่ะ
โอเค
นะครับ
ทานได้คนไม่ทานผักก็ทานได้
ครับ
อา
ใช่ครับตัว
เยี่ยม
ครับ
นี้แนะนำเลยนะครับใช่ครับ
แซ่บค่ะอืม
ครับผมแล้วรบกวนนี่คืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นขนมปังนะครับขนมปังเคล
อา
ขนมปังเคล
นะครับ ใช
ผม่ขอชิมได้ไหมอะ
นะครับ นะครับชิมได้เลยฮะ
อา
ก็มีประโยชน์แน่นอนเนาะมาจาก
ก็มามีประโยชน์นะครับมาทานกับอาหารเช้า
อ๋อ
Kale
ได้เลย
ค่ะ
นะครับ
นี่
จะมีกลิ่นหอมนะฮะ
อืม
หอมไหมคะ
อะไรฮะ
หอมหอมมันเหมือนมันมีเคลนิดเดียวเองเนาะ
เออ เนอะ
ครับ
อืม
แล้วด้านนี้ล่ะคะพี่แจ๊ค
นะฮะ
ยังไงครับ
ด้านนี้เป็น
ขา
ตรงกลาง
โครงการ1ไร่1แสนนะครับในเครือข่ายของหอการค้าไทยนะครับทำพิซซ่านะครับพิซซ่าเวียดนามดอกไม้และสมุนไพรนะครับ
ครับ
อืม
อืม
ก็เป็นสูตรพิเศษนะครับมีดอกอัญชันนะครับ
อ๋อ
ผัก watercress แดงและเขียวและมะเขือเทศ
อืม
ค่ะ
ครับผม
แป้งบางกรอบเนื้อไส้แน่นนะครับแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย
อืม
แน่น
ครับ
โอ้โ
จริง
ผม
หนี่อย่างที่ผมเห็นนะอัญชันมีประโยชน์มากนะครับต้องบอกอย่างนี้นะเพราะว่าหลายคนเนี่ยเอาไปทาคิ้วทาผมให้ผมเป็นสีดำแต่คุณรู้ไหมเวลาคุณกินเนี่ย
อืม ใช่ๆอันนี้เคยเห็น
อืม
ทำให้บำรุงสายตา
อ๋
และลดน้ำตาลใน
อืม
อ
เลือดด้วยดังนั้นเนี่ยเขาจัดมาวางตรงนี้แล้วจะไม่ชิมก็ยังไงอยู่
โอ้โฮ อืม
อ๋อ
นะครับ
ต้องชิมแล้วล่ะครับ
ขออนุญาตชิมนะครับ
อาอันนี้กินอัญชันสดๆเลยนะ
เฮ้ย
อ๋อไม่จะอ๋อต้องกินพิซซ่าสิ
คะ
กินพิซซาเวียดนามสิครับ
ครับแหม โอ้แล้วจะกินยังไงครับเนี่ยมัน
ไม่เป็นไรไปในงานน่ะสามารถไปเลือกทานได้
เลือกทานได้เลยใช่
อามี
อืม
ร้อน
หลากหลายเลย
จริงๆ
ครับผม
นะคะ
คำมันใหญ่มากเลยนะครับงั้น เดี๋ยว
มันห่อมันห่อ
ค่อยทาน
เดี๋ยวหลังรายการ
มัน
เดี๋ยวหลัง
เดี๋ยวตอนนี้
ต้องห่อ
รายการ
คุณทำให้
ๆรายการ
อืม
เรียบร้อย
ใช
ครับ
นะคะ
ครั่บผม
ครับ
โอเคเดี๋ยวเชิญด้านนี้
มาตรงนี้ยังไงครับ
ด้านนี้ได้ค่ะ
นะครับพระเอกของงานเลยฮะเจียไตนะ
พี่แจ็ค
เจียไต
ครับผมนะครับเจียไตก็ได้พัฒนาเมลอนนะครับ
เฮียไต
ครับผม
น่าคิดว่าเป็นสายพันธุ์ที่อร่อยที่สุดณขณะนี้แล้วนะฮะชื่อสายพันธุ์เมลอนมรกต
อื
เมลอนมรกต
นะครับผม
ม
เนื้อเนี่ยจะนุ่มแล้วก็หวานฉ่ำ
เอ๊ะเหมือนได้ยินมาว่าสายพันธุ์เนี้ยเขาทำให้ผิวเราแบบดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ สายพันธุ์นี้ก็จะเป็นเมลอนที่ถือเป็นผลไม้ที่มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับเป็นอันดับต้นๆของผลไม้เลย
อา ค่ะโอ้
ครับผม
ทานแล้วก็ชะลอความแก่
มาคุณชิมลองดู
ขออนุญาตนะครับ
ลองดูค่ะคุณ
แล้วก็คนนิยมไปทำสมูทตี้หรือว่าบิงซูของหวานได้ด้วย
อ๋อ
นะฮะ
อืม
มันสดชื่นทานแล้ว
สดชื่นใช่
มันหวานแบบ
สดชื่นแล้วก็ดีกับ
ลอง
ธรรมชาติเลยใช่
ร่างกาย
ทานเลยฮะ
ไหมครับ
ด้วย
หวานฉ่ำ
นี่นะครับขออนุญาตนะครับ
ฮะ
อาทานเลยทานเลย
อา ชิมแล้วบอกด้วยนะว่าเป็นไงบ้าง ฮะ
อุ้ยคุณ
ฮะ
คือ
ต้องลอง
อิจฉา
ผมเคยทานแบบที่เป็นผิวสีส้มนะ
ค่ะ
ครับ
แต่เนี่ยสีเขียวมันจะมีความหวานกว่า
อ๋อ
อร่อยกว่า
อืม
ใช่
แล้วก็เขาเรียกว่ามันทำให้เรารู้สึกว่ากินเนี่ยถ้าเราเหนื่อยๆกินปุ๊บสดชื่นเลย
อ๋อ
ใช่ดูฉ่ำมากเลยครับ
คุณที่สำคัญคือจะบอกว่าแค่คุณกินอยู่ข้างๆเนี่ยมันหอมมาถึงตรงนี้เลยนะ
จริงไหมฮะ
<chuckles> จริง
จริง หอมชื่นใจมาก
แต่จะดีที่สุดคือพี่ฝนต้องกินเอง
ได้จ้ะอามาต่อเลย
นะฮะ นี่ลองขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะลองชิมเลยค่ะอาต่อไปได้เลยนะคะ
ครับผม อันนี้นี่คืออะไรครับ
ครับ อันนี้เป็นฟักทองมินิบอลนะฮะ
ฟักทองมินิบอล
เป็นฟักทองไซส์เล็กนะฮะจริงๆก็เป็นนึ่งแล้วก็ทานได้เลย
ครับผม อากินทั้งเปลือกได้เลยไหมครับ
ทั้งเปิดได้เลยนะครับแล้วก็จะ
อ
อืม
นิยมไปทำสังขยาก็ได้
ืมชื่นใจ
สังขยา
ก็จะอร่อยเหมือนกัน
อ๋อสังขยา
นะครับ
อืม
คือจริงๆหลายคนอาจจะงงว่าฟักทองมีขนาดใหญ่อย่างเดียวหรือเปล่า
ฟักทอง
ใช่
อืม
มินิฟักทองก็มี
มีฟักทองใช่
อ
อื
ใช่ครับ
มครับผม
าแล้วด้านหน้าตรงนู้นล่ะคะพี่จ๊ะขา
ใช่ครับ ด้านหน้านะฮะจะเห็นทั้งดอกไม้ผักสมุนไพรเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ครับผม
จากชัยโยฟาร์ม
ชัยโย
ครับ
นะครับผม
ฟาร์ม
ด้านล่างสุดเลยคือดอกไฮเดรนเยียนะครับ
โอ้
อา
อัน
เป็นสายพันธุ์จากฝรั่งเศส
ครับ
นี้สงสัยมากค่ะว่าไฮเดรนเยียเนี่ยปลูกที่เมืองไทยได้จริงๆเหรอคะ
ครับ ปลูกได้แน่นอนนะครับ
เราเอาไปปลูกที่บ้านก็ยังโตอย่างนี้นะคะ
ปลูกที่บ้านก็ยังโตได้ครับก็เดี๋ยวจะมีวิธีเทคนิคว่าจะดูแลเขายังไง
โอ้โฮ
อ๋
อื
นะครับ
ม
อ
ก็จริงๆของชัยโยฟาร์มเนี่ยฮะคือถ้าราคาตลาดคุณภาพระดับนี้นะฮะขายกันตั้งแต่800ถึง 1,000 บาท
ค่ะ
800 ถึง
ที่งานขายแค่550
1,000
บาทต่อต้นใช่
550เอง
โอ้ยถูกมาก
ว้า
ค่อนข้างถูกมาก
ว
โอ้โฮ
นะครับผมนอกเหนือจากนั้นก็มีสมุนไพรที่นำเข้ามาแล้วก็มาปลูกที่ไทยเป็นสมุนไพรฝรั่งนะครับ
อ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นออริกาโน่นะครับเปปเปอร์มินต์
ืม ค่ะ
spearmint นะครับผม
อันนี้ก็คือผักที่ทานได้ทุกอย่างเลย
ก็
ทานได้ทุกอย่างเลย
ทานได้ไปผสมกับอาหารแล้วทานได้เลย
อ
ขออนุญาตนะฮะกับ
นะครับผม
า
คือตรงนี้ปลูกแล้วเนี่ยอันแล้วกระเช้าตรงนี้คืออะไรครับพี่แจ็ค
คนโดยติงก็จะมีเทรนด์นะฮะคนเมืองชอบปลูกผักทานเอง
อาใช่ใช่ค่ะ
แต่ว่าปัญหาคือปลูกผักเนี่ยยากไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน
ใช่คือผมเนี่
อืม
นะครับ
ยเจอปัญหาการปลูกเยอะมากคือผมเนี่ยโยนถั่วเขียวลงไปพอโตขึ้นมาเป็นถั่วงอกอันนี้ผมงงเลยนะทำไมปลูกอะไรไม่ได้อย่างนั้น
ใช่ อ่า อ่า
อันนั้น
คือยังไง
โอเค
ถูกแล้ว
อ๋อถูก
ครับ
ถูกแล้ว
แล้วเหรอครับ
โอเค
อ๋ออยากรู้พี่แจ็คยังไงครับนี้
เจียไตเขาก็ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์นะฮะเป็นชุดปลูกผัก DIY
อ
ครับ
นะครับแค่ซื้อไปเนี่ยมีกระถางนะครับมีปุ๋ยพิช
ืม
อืม
มอสเมล็ดรดน้ำขึ้นได้เลย
อ๋อ
นะครับทุกอย่างจะเตรียมอยู่ในภายใต้ box เดียวให้แล้วเรียบร้อย
อ๋อ
ว้า
ก็จะง่ายมาก
แพ็กเกจน่ารักมาก
ครับผม
ประหยัดพื้นที่ด้วยสำหรับคนที่อาศัยอยู่ในเมือง
อ
นะฮะ
อา
ืม
ใช่
อันนี้คือใครปลูกไม่เป็นก็ขึ้นแน่นอน
มีคู่มือให้อยู่แล้วใช่
แน่นอน
ช่างเหมาะกับฝนมาก
ไหมครับ
แน่นอนฮะ
และอันนี้เห็นแพ็กเกจเขาน่ารักมากจริงเอาเป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้เนาะ
ก็ได้เป็นกิฟต์ก็ได้
อื
ใช่
ม
งานนี้น่าไปมากๆเลยค่ะอยากให้พี่แจ็คเชิญชวนคุณผู้ชมไป
ครับ
ได้ครับ
กันค่ะ
ครับ
ก็จริงๆก็เราก็ได้ตั้งใจนะครับรวบรวมนะฮะฟาร์มคุณภาพผลิตภัณฑ์ดีๆนะฮะทั้งสะอาดปลอดภัยแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพมาไว้ที่งาน The Farm แล้วนะครับ
ครับ
ก็จริงๆงานนี้จัดไปแล้ว11 สาขาเหลืออีก2 สาขานะครับก็ที่
อืม
เซ็นทรัลพลาซ่าปิ่นเกล้านะครับระหว่างวันที่1ถึง7ธันวาคม
ค่ะ
นะครับแล้วก็เซ็นทรัลพลาซ่าระยองนะครับ12ถึง18ธันวาคมนี้ครับก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านครับผม
ครับ
ต้องไปกันให้ได้เลยค่ะงานดีๆแบบนี้ดีต่อสุขภาพดีต่อใจขอบคุณพี่แจ๊คมากๆเลย
ครับ
ยินดีครับ
นะค
ขอบคุณนะคร
แจ็คมากครับ
ะขอบพระคุณค่ะ
ับ ช่วงหน้านะครับเราจะไปแจกนะครับบัตรภัตตาคารอาหาร 3,000 บาทจากร้าน Broccoli Revolution ครับ
กลับมาลุ้นกันค่ะ
แซ่บ พลาซ่า
ไม่รอช้าค่ะไปเที่ยวกันต่อเลยในไทยซ่า
ไทยซ่า
เอาใจสายลุยชอบกางเต็นท์เดินป่า พาไปเที่ยวพักผ่อนแบบฟินๆ รับลมหนาวกันที่ทุ่งโนนสนตั้งอยู่ใจกลางอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก ที่ตอนนี้นะครับเปิดให้นักท่องเที่ยวสายลุยป่าเข้าไปสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติ ชมดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์เลยครับที่กำลังบานสะพรั่งไม่ว่าจะเป็นดอกมณีเทวา ดุสิตา จอบวาย และเอื้องนวลจันทร์ครับ ใครอยากใกล้ชิดกับธรรมชาติ นอนเต็นท์กลางป่าแบบนี้ ไปกันได้ที่ทุ่งโนนสนอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงครับ
ลมหนาวมากันแล้ว วันนี้ฝนเลยอยากจะพาไปชิมเมนูอร่อยร้อนๆต้อนรับลมหนาว พาไปที่ร้านข้าวหลามแม่คำมูลจ้ะ ร้านนี้เขาเป็นต้นตำรับข้าวหลามโบราณกว่า 80 ปี เป็นเจ้าแรกในจังหวัดลำปาง ขายมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2นู้นน่ะ ที่เด็ดของเขาคือเขายังคงใช้วิธีการเผาข้าวหลามแบบดั้งเดิมด้วยเตาถ่าน ส่วนวัตถุดิบมีให้เลือกหลากหลายเลยจ้ะ ทั้งไส้ถั่วดำ สังขยา งาขี้หม่อนและไส้เผือกที่ บอกเลยว่ารสชาติหวานมัน ร้านนี้อยู่ใกล้กับสะพานรัชดา ถ้าไปช้าแล้วมันหมด อดแล้วจะหาว่าไม่บอกนะจ๊ะ ร้านข้าวหลามแม่คำมูลโทรไปหาเขาได้เลยจ้ะ 086-915-0378 ค่ะ
เรียกเสียงฮือฮาจากลูกค้าได้ไม่น้อย กับบริการขี่ควายนำหมูหัน ไปส่งให้ลูกค้ากันถึงที่ของร้านหน้าเมืองหมูหัน หางหมูอบโอ่งเจ้าแรกและเจ้าเดียวในอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี นอกจากบริการจะสร้างความประทับใจ รสชาติก็อร่อยไม่แพ้ใครเช่นกัน หมูหันหมักด้วยสูตรสมุนไพร เสิร์ฟคู่มากับน้ำจิ้ม3รส ใครอยากชิม ร้านตั้งอยู่ริมถนนรอบเกาะสมุย ใกล้กับทางเข้าน้ำตกหน้าเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ โอ
พูดถึงหมูหมูก็มาอยู่ในรายการเลยค่ะ
้ย โอ้โห
โอ้เดี๋ยวเราจะชิมกันเดี๋ยวเราจะชิมกันขอบคุณนะคะที่ส่งมาให้เราด้วยนะคะ
มา ขอบคุณนะครับ
แต่ตอนนี้ไม่รอช้าแล้วค่ะ
ถึงในช่วงฮะที่คอนเซปต์แล้วนะแจกชัวร์ทุกวันนี่เลยครับถึงเวลาแจกของเราแล้วครับ
แจกเลยจับจับ
พี่บุ๊ทฮะมา
หยุดครับ
จับ
หยุดครับ ล้วงเข้าไปฮะ
มา
มาครับ
ใครนะวันนี้จะเป็นผู้โชคดี
คุณทิติพรสุขโข
คุณทิติพรสุขโขนะคัรับ
นี่คร บ
เดี๋ยวโทรไปหาค่ะ
ต้องบอกงี้นะครับว่าเรานะฮะมีกติกาการแจกง่ายมากเพียงแค่สแกน QR code เนี่ยแล้วก็ส่งชื่อเบอร์โทรนะครับผมเข้ามาในรายการและชื่อของคุณจะอยู่ในกล่องนี้ฮะตอบคำถามเราให้ถูกแค่นี้ก็ได้รับของรางวัลไปเลยนะฮะ นี่กำลังโทรอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และแน่นอนครับขอเพิ่มเติมหน่อยนะครับช่องทางการติดตามพวกเราเนี่ยนะครับมีทางโซเชียลเอามาแล้ว
ฮัลโหลค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เอาก่อน
คุณทิติพรค่ะโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
สวัสดีครับ
อ๋อค่ะ
วันนี้คุณทิติพรเป็นผู้โชคดีที่ตอบคำถามง่ายนิดเดียวและเดี๋ยวจะได้รางวัลไปจากเราฟังคำถามจากน้องดูนะคะ
ครับ
ค่ะ
พร้อมนะครับคุณทิติพร
ค่ะ
อยากถามนะครับว่างาน The Farm 2020 จัดขึ้นที่ห้างไหนครับ
ห้างไหนนะที่
หัวเราะได้รู้เลย
ขึ้นต้นด้วยคำว่าเซน
เอ
เซนน่ะ
เซ็นทรัล
เซ็นทรัลถูกไหมคะ
โอ้เซ็นทรัล
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับโอ้โห
ค่ะ
เอาจริงๆนะเหมือนพี่ฝนตอบได้ครึ่งหนึ่งเลยนะฮะขึ้นต้นด้วยคำว่าเซน
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ก็เราอยากแจกเราอยากแจกรายการเราอยากแจกมากค่ะวันนี้เราได้เป็น
<laughs>
gift voucher ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ 3,000 บาทจากร้าน Broccoli Revolution นะคร
ยินดีด้วยนะคะ
ับไปทานกันให้อิ่มหนำสำราญเลย
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะพี่ทิติพรอยู่จังหวัดอะไรคะ
ครับ
ตอนนี้อยู่ระยองค่ะ
ระยอ
อ๋อระยอ
ระยอง
ค่
ครับ
โอ้
ะ
ผม
โห
มาเที่ยวกรุงเทพแล้วมาทานที่ร้านนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปค่ะพี่ สวัสดีค่
สวัสดีคร
ขอบคุณครับครั
ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
ับ
อ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหต้อืงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะถือว่าเป็นผู้โชคดีนะครับ
ม
ใช่ๆ
เนาะ โอ้โห
อืม
ยินดีกับพี่เขาด้วยมากๆเลย แต่ว่าหลังจบรายการเราล่ะคุณ ละคร
ละครครับเพลิงรักเพลิงแค้นเรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเข้มข้นนะฮะ
ครับ อา อืม
อยากให้ทุกคนดูแล้วจบปุ๊บดูต่อเลยละคร
อืม
ถูกส่วนคืนนี้พลาดไม่ได้ตอนแรกเลยค่ะของตราบฟ้ามีตะวัน
ตอนแรกเลยใช่ไหมครับคุณ โอ้โฮ
รับรองว่าดูแล้วคุณจะจิ้นฟินแน่นอนนะคะ
ครับผมอืม
แต่แน่นอนฮะหลังจากดูเราจบเนี่ยบางทีนะครับเราจะมีเบื้องหลังหรือว่าติดตามเราได้ทางออนไลน์อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง
อา อา
IG Twitter Facebook หรือว่าจะเป็น YouTube TikTok ก็มี
ครับ
นะครับกับแซ่บพลาซ่าสะกดนะฮะ ZAABPLAZA ครับเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ
ครับ อาช่องทางเดียวเลยถูก
ใช่แล้วถูกต้องแล้วก็ย้ำเลยใครอยากได้รางวัลเหมือนพี่ทิติพรวันนี้นะคะ
ครับผม ครับ
และที่สำคัญคือไม่ใช่รางวัลธรรมดา
อะไรเห
อืม
แต่ว่าเราจะแจกทองทุกอาทิตย์เล
รอครับ โอ้โห
ย โอ้ย
แสดงว่าจริงๆอาทิตย์นี้เราแจกไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่คุณอย่าไปคิดเยอะนะฮะเพราะว่าการส่งชื่อคุณมาเนี่ยมีลุ้นไปทั้งเดือน
อืม ครับผม
ดังนั้นเนี่ยการลุ้นทองเนี่ยจะเหลือประมาณอีกสัก2 ครั้ง
ครับ
ก็อาจจะมีชื่อของคุณอยู่ในนั้นที่ได้
เดือนนี้
อ
ทองไป
นะที่เหลืออีก
ในเดือ
า
2 ครั้ง
นนี้นะ
ใช
เดือนหน้านี่เดี๋ยวแจกเยอะกว่าเดิม
่ แล้วเดือนหน้านะใกล้คริสต์มาสนะคุณรอชมดีกว่า
น
อ
มีเซอ
ะอุ้ย
ืม
ร์ไพรส์ค่ะแต่วัน
อา
จริงครับ
นี้เวลาเราหมดแล้วสิ ต้องขอบคุณนะคะฉาก
สวยๆจากเซ็นทรัลพัฒนาเสื้อผ้าจาก You Can Trust แล้วก็ Hybrid ครับผม
ค่ะ พวกเราแซ่บพาซ่าศูนย์รวมความสุข
แซ่บพาซ่า สนุกทั้งครอบครัว
แจกชัวร์ทุกวัน
ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แซ่บ พลาซ่า